สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันจันทร์ที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ก็เสียงอาจจะเป็นหวัดนิดหนึ่งนะคะ ก็ขอโทษด้วย ราคาทองคำช่วงปลายสัปดาห์นะคะ ก็ต้องบอกว่าเหมือนดูดีนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็ทะลุแนวต้าน หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์ขึ้นมาได้นะคะ ขึ้นไปสูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าเคลื่อนไหวค่อนข้างจะผันผวนนะคะ แล้วก็มีแรงเทขายออกมานะคะ จากตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐอเมริกานะคะ ที่ออกมาดีกว่าที่ตลาดประเมินไว้เยอะนะคะ ออกมา ห้าสิบแปดจุดเจ็ด นะคะ จากที่ประเมินว่าจะออกมา ห้าสิบจุดสาม นะคะ แล้วก็ดีขึ้น เมื่อเทียบกับเดือนก่อนที่อยู่ สี่สิบเก้าจุดศูนย์ นะคะ ราคาทองคำโดนเทขายแล้วทำให้ปิดตลาดวันศุกร์ที่ หนึ่งพัน สามร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์นะคะ ลดลงไป ยี่สิบสี่จุดหกเก้า ดอลลาร์ ส่วนโลหะเงิน ลดลงไป ห้าสิบ เซนต์นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสองหนึ่ง ดอลลาร์นะคะ ซึ่งประเด็นที่ต้องติดตามนะ สัปดาห์นี้ต้องบอกค่อนข้างจะเข้มข้นนะคะ มีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานทั่วประเทศนะคะ วันพุธแล้วก็ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐอเมริกานะคะ วันศุกร์นะคะ ตัวเลขต้องบอกว่า ก็ดูเหมือนนะคะว่าน่าจะไม่ได้ดีขึ้นมากนะคะ ยกเว้นตัวเลขการจ้างงานทั่วประเทศภาคเอกชนนะคะ วันพุธน่าจะออกมาดีขึ้นเยอะนะคะ เพิ่มขึ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่งนะคะ จากที่เดือนก่อนเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งนะคะ ส่วนการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือน พฤษภาคมนะคะ วันศุกร์น่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน ตำแหน่งนะคะ ใกล้เคียงกับเดือนที่แล้วนะคะ อัตราการว่างงานน่าจะทรงตัวที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คิดว่าถ้าออกมาไม่ดีเนี่ยน่าจะ ส่งผลดีกับ ราคาทองคำนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้นักลงทุนก็อาจจะประเมินว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ ถ้าเหมือน เฟดจะยุติ คิว อี เนี่ยจะส่งผลบวกกับทองคำนะคะ แต่ว่าทองคำจริงๆก็ได้รับอานิสงส์จากเรื่อง คิว อี เหมือนกันนะคะ เชื่อว่าถ้าตัวเลขออกมาไม่ค่อยดีเนี่ยน่าจะทำให้ ราคาทองคำเนี่ย ฟื้นตัวได้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวลงจากแนวต้าน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ แล้วก็หลุดแนวรับที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะคะ เราก็ต้องบอกว่าณตอนนี้ก็เคลื่อนไหวอยู่ประมาณ ใกล้ๆ หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะคะ แนวรับสำคัญตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะคะ อย่าหลุดแนวรับตรงนี้ถ้าหลุดเมื่อไหร่นะคะ จะเจอแนวรับถัดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เลยนะคะ ส่วนโลหะเงินนะคะก็ยังไม่สามารถทะลุผ่านแนวต้าน ยี่สิบสาม ดอลลาร์ได้นะคะ ก็ระวังนะคะว่าถ้าเกิดหลุด ยี่สิบสอง ดอลลาร์เนี่ยจะมีแรงขายออกมาค่อนข้างจะมากนะคะ ส่วนการลงทุนใน Gold Future นะคะ มองว่าราคาทองคำวันศุกร์เนี่ยเอ่อมาปิดตรงใกล้ๆแนวรับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์นะคะ มีโอกาสฟื้นตัวได้ในระยะสั้นนะคะ แต่ก็ต้องระวังนะคะว่าอย่าหลุด หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะคะ ถ้าหลุดเมื่อไหร่ต้องเปิดสาขายนะคะเราก็มีจุด cut loss ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์ ส่วนโลหะเงินนะคะ Silver Future เนี่ยอ่อนตัวลงมาที่แนวรับนะคะที่ ยี่สิบสอง ดอลลาร์นะคะ ถ้าไม่สามารถยืนเหนือแนวรับตรงนี้นะคะก็ต้อง cut loss ฝั่งซื้อออกไปนะคะเราก็กลับมาเก็งกำไรฝั่งขายแทนนะคะ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะก็ตลาดหุ้นไทยวันศุกร์ต้องบอกเคลื่อนไหวผันผวนนะคะเปิดตลาดเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างจะเยอะนะคะแต่ว่าก็มีแรงเทขายมาค่อนข้างจะมากนะคะแล้วก็ปิดตลาดลดลงไปเยอะทีเดียวนะคะ ต่างประเทศยัง เอ่อต้องบอกว่าตอนนี้เริ่มกลับมามียอดซื้อสุทธินะคะหลังจากที่ เทขายค่อนข้างจะหนักในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราก็เทขายออกไปประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะคะวันศุกร์เนี่ยซื้อสุทธิเข้ามานะแต่ว่ายังถือว่าค่อนข้างจะน้อย สามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะสถาบันแล้วก็พอร์ตการลงทุนนะคะ ของโบรกเกอร์ขายออกมาค่อนข้างจะเยอะนะคะ เซ็ต ห้าสิบ Index นะคะเอ่อเดือนมิถุนายนนะคะก็ปรับตัวลงนะคะจากที่ตรงอยู่แนวต้าน หนึ่งพันห้าสิบห้า จุดนะคะเราก็ต้องบอกว่าแรงเทขายค่อนข้างจะหนักนะคะ แล้วก็มาเคลื่อนไหวอยู่ประมาณตรง เอ่อ หนึ่งพันยี่สิบ จุดนะคะ มองว่าดัชนี พี เอ็ม ไอ ของจีนนะคะ ที่ออกมาในวันเสาร์นะคะต้องบอกว่าออกมาถือว่า เอ่ออาจจะดีดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นแล้วก็อาจจะดีกว่าที่เราประเมินไว้นะตัวเลขออกมา ห้าสิบจุดแปด นะคะจากที่ตลาดประเมินว่าน่าจะออกมาต่ำกว่า ห้าสิบ นะคะตรงนี้อาจจะทำให้ ตลาดหุ้นไทยมีการฟื้นตัวแต่ยังคงต้องระวังแรงเทขายนะคะจุดแนวรับที่ให้ไว้นะคะ หนึ่งพันยี่สิบ จุดเข้าไปเปิดสาซื้อได้นะคะ แล้วก็จุด cut loss ให้ไว้นะคะที่ หนึ่งพันสิบห้า จุดนะคะหลุด หนึ่งพันสิบห้า จุดเมื่อไหร่ ต้องปิดฝั่งซื้อทิ้งนะคะแล้วก็เล่นฝั่งขายแทนนะคะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ